ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนี่ครับและขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็คือเกม Minecraft อีกแล้วครับผม เจฮูฮูนะครับผมนะก็อีกแล้วสำหรับเกม Minecraft เช่นเคยในวันนี้เราจะมาทำการรีวิว Add-on กันอีกแล้วนั่นเอง แล้วจะที่ก็ไม่ได้หายไปสักพักหรอกนะครับผมแต่ว่าอุ้ยแอบ spoil ไม่ได้นะครับแล้วก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้เรามากัน Add-on นี่ครับผม Ben 10 นั่นเองโอ้โหเห็นแบบนี้คือถ้าใครตอบไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับแปลว่าที่เมื่อก่อนที่บ้านไม่มีทีวีแน่ๆเลยนะฮะอย่างนั้น <laughs> นะครับผมนะก็ ที่ผมหยิบ add-on นี้มาเล่นเนี่ยเพราะว่าเห็นว่ามันแปลกดีนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะแต่ว่าต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่า add-on ที่ผมจะรีวิวในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน Minecraft จีนหรือว่า Minecraft China Edition นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหาโหลดได้ยากนิดนึงนะครับผมแถม add-on นี้ยังเสียตังค์ด้วยนะครับผมนะก็มาแล้วมาดูกันดีกว่าว่า add-on นี้เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเราไปเริ่มกันเลย โอเคผมอันดับแรกตอนเกิดมานะครับผมก็จะได้ของมาประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมนะว่าคนไทยอย่างเราเนี่ยภาษาจีนนี่ก็ช่างแม่งแล้วกันนะครับมันอ่านไม่ออกแน่นอนนะฮะอ่ะโอเคแต่ว่าที่เราจะเห็นได้อย่างแรกเลยนะครับก็คือเจ้านี้ครับผมเล็บปุ่มแม็กคันนี้นั่นเองนะซึ่งโคตรเฟี้ยวนะแถมกดที่ขวาจะมีเหมือนกับว่าเป็นability ไม่เชิง ability เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นหน้าต่างขึ้นมานะครับผมทำให้เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะฮะว่าสามารถทำอะไรได้นะครับผมแต่ที่เฟี้ยวที่สุดก็ผมก็คือพอเกิดมาเนี่ยเราจะเป็นเด็กหนุ่มที่เกิดมาพร้อมกับอุกกาบาตนะผม
Okay.
แบบเรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่พบเครื่องบินเอเลี่ยนประหลาดนะครับผมนี่นะ ดูดิโคตรเฟี้ยวนะครับผมเห็นแบบนี้นะครับผมนะก็รู้ๆกันอยู่นะว่ามันคืออะไรนะมาเอาไปเราลองมาเปิดกันเลยดีกว่าไหมลองเปิดกันดีกว่านะครับปุ๊บ นี่เป็นไงเปิดมาแล้วไฟหายผมโคตรเฟี้ยวนะแถมมีนาฬิกาด้านในนั่นเอง กี่ เรียบร้อยผมได้เข้ามือเลยนะครับผมสับนี่ครับผมนาฬิกาเบ็นเทนนะครับอันนี้คือเหมือนกับว่าเขาจะเป็นวิธีการสอนเล่นนะครับผมก็พอดีผมเล่นในคอมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถกดปุ่มนะครับผมกด G กด X อะไรอย่างนี้ไม่เลือกได้นะครับแต่ถ้าเกิดในมือถือเนี่ยก็สามารถกดแบบอย่างนี้ได้เช่นกัน เป็นไงเฟี้ยวป่ะโคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคครับผมนะก่อนที่ไปรีวิวเอเลี่ยนเดี๋ยวขอรีวิวรถคันนี้นิดนึงนะฮะคือผมค่อนข้างชอบนะคือเนี่ยเราเห็นเป็นรถอย่างนี้ใช่ไหมโอ้พี่รถอย่างนี้ มีแค่นี้เหรอเอาไม่ครับผมอันนี้คือมันมีกุญแจนี่ <laughs> มันขับได้นะเว้ยนี่จะบอกว่ามันขับได้โคตรเฟี้ยวแต่เดี๋ยวผมชนอะไรไป นี่เห็นไหมมันขับได้นะฮะจะบอกว่ามันขับได้ไม่ใช่หรอกนะครับแล้วก็ที่เฟี้ยวกว่านั้นก็คือเรามีตัวนี้ไว้เป็นรีโมทเรียกรถมาใกล้ๆนะครับแถมเรายังมีคีย์การ์ดเอาไปเข้ารถด้วยนะ นี่เห็นไหมเราเข้าไปในรถได้นะโคตรเฟี้ยวใช่ไหมเกวนใช่ไหมเออใช่นะครับผมเป็นไงโคตรเท่นะครับแล้วก็อันนี้ผมมีแผ่นเพลงเต็มหมดเลยนะแล้วก็อันนี้อะไรอะห้องน้ำเหรออ๋อห้องน้ำนะครับผมโอเคมีน้ำนะโอ้มีอาหารนี่เป็นไงรถปูแม็กนะครับผมโคตรเท่นะฮะเออเจ้าลักสปาเกตเออเจ้าลักสปาเกตนะฮะโอเคแต่ว่าช่างมันแล้วกันนะครับผมพอเราเสร็จแล้วก็เดินออกนี่เป็นไงเท่ปะโคตรเท่นะเออนี่เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับผมโอเคแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาสู่ตัวเอเลี่ยนกันดีกว่า มันมาทำไมเนี่ยกลับไปเลย เราเริ่มการแปลงร่างกันเลยดีกว่านะครับผมก็อาจจะไม่ได้รีวิวครบทุกตัวก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะมันเยอะจริงนะโอเคเอาเริ่มจากตัวแรก Cannonball มาเลย ปึ๊บ นี่มีแอนิเมชันนะแล้วก็ นี่เรียบร้อยมาแล้วนะครับผมเท่ปะโคตรเท่นะครับผมโอเคไหนดูซิกด V นะมันก็จะเป็น ability มาคล้ายๆเหมือนกับ MOBA นะมัน Minecraft จริงก็อย่างนี้ทุกอันนั่นแหละแต่ว่าอันนี้นี่จะเหมือนกับว่า เราสามารถกดได้นะอย่างเช่นกด V เป็น skill นี่เป็นการกลิ้งนะครับผมซึ่งกดค้างได้ปะ กดกลิ้งค้างได้วันนี้ดูหูพังยับนี่ โคตรเท่ป่ะเท่จัดๆนะครับผม Cannonball ของเรานะแล้วก็กด F เป็นการทุบเอาใหม่กด F เป็นการต่อยธรรมดานะครับผมก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหม Cannonball จริงก็น่าจะมีแค่กลิ้งป่ะ <laughs> ผมว่าก็น่าจะมีแค่กลิ้งนะคงไม่มีอะไรมากมายหรอกมั้งครับนะฮะโอเคช่างมันแล้วกันนะไปกันต่อดีกว่ามานะกลับมาร่างเดิมก่อนโอเคไปต่อดีกว่าต่อมาอันนี้ Forearm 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 ตบเร็ว มา Forearm มา นี่ Forearm โคตรเท่นะครับผมมีอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวว่าเป็นการหยิบหินขว้างนะแต่เดี๋ยวนะหินโผล่มาจากไหนวะอันนี้มีแต่ทราย <laughs> ไม่ใช่แล้วนะแล้วกด F เป็นการต่อยนะส่วนใหญ่ก็จะแบบมีตัวละ ability ป่ะไม่แน่ใจนะนี่เป็นการแบบหยิบหินขว้างอย่างนี้นะอู้ เฟี้ยวนะแต่มันเลือดมันน้อยกว่า Cannonball อะ เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันนะแต่จะชอบแอนิเมชันมันอะเดี๋ยวมันเท่นะเว้ยทำเป็นเล่นไปนะโอเคไปผมไปต่อนะฮะไปต่ออย่างรวดเร็วนะครับผมต่อมาอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น Ripjaw Ripjaw นะฮะมาเรามาที่ในน้ำบ้างดีกว่านะฮะผมโดดน้ำรอเลยฮึบจุ๋มนี่เอาอุ้ย อ๋อตกใจนึกว่ามันไม่จมนะฮะโอเคผมกด มันก็ยังว่ายได้นะอุ้ยแต่ผมชอบแอนิเมชันดูดิ เท่อะ ดูแบบมีความพลิ้วไหวนะฮะไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือ Minecraft อะเอาจริงปะ เล่นแล้วขนลุกนะฮะโคตรเฟี้ยวนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ยกด V อ๋อกด V มันเหมือนเป็นการ พุ่งกด V เป็นการพุ่งนะฮะแล้วก็กด
Okay.
F เป็นการฟันนะครับซึ่งการฟันต้องขึ้นมาฟันบกใช่ไหม ใช่นะครับขึ้นมาฟันบกนะแต่ชอบการแบบพลิ้วไหวในน้ำมากเลยอะ <laughs> โคตรเท่นะครับผมเดี๋ยวดิจอนะโอเคไปต่อครับผมต่อมาอ้าว ไม่ใช่นะฮะตอนแรกยังไม่หมดยังไม่หมดนะฮะ ต่อมาอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น อ้าวรีบจอต่อมาเป็นนี่ Extra Race นี่ครับผมโอ้โหดูเวลามันวิ่งดิ ผมชอบเวลาวิ่งดูมันวิ่งแบบมันมีเห็นไหมมีแบบว่ากงล้อออกมาแล้วดู นี่เป็นไงเห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงแบร์รี่เอเรนนะครับผมนี่มีความเป็น The Flash ขึ้นมาทันทีทันใดนะครับผมนี่ โคตรเท่เฮ้ยวิ่งบนน้ำได้ปะผมว่าต้องได้ผมว่าต้องได้ ฮึบ ได้ดิได้จริงเห็นปะ ไม่ได้ผมกระโดดเรื่อยๆเนี่ยมันวิ่งบนน้ำได้นะฮะอ๋อมันต้องทำความเร็วระดับหนึ่งก่อนถึงวิ่งได้เฮ้ยโคตรแบบโคตรสมจริงอ่ะ เป็นไงโคตรเท่นะครับแล้วนะมีกด มีกด F นะกด F เป็นการฟันนะกด V เป็นทอร์นาโดใช่ไหม นี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวนะครับผมอันนี้เท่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  ชอบนะฮะเฮ้ยต่อมาโอ้ Swarm Fire ถูกตัวป่าวะถูกแหละไม่ใช่ดิ Heat Blast Heat Blast ถูกแหละถูกแหละนะครับ Heat Blast นะก็ยิงไฟได้แน่นอนนะครับผมนี่ถ้าผมยิง <laughs> นานกว่านี้ในไฟน่าจะไหม้ป่านะนี่ตู้มระเบิดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการต่อยธรรมดานะฮะกด V ยิงไฟได้ นี่ยิงคานเนี่ยแบบนี้ยิง ไม่ชัวร์เลยนะอย่าเลยเดี๋ยวไฟไหม้ป่าอีกแล้วนะครับผม จะทำลายธรรมชาติไปถึงไหนวะเถอะเว้ยนะฮะโอเคหมดยังโอเคครับผมใกล้หมดแล้วตอนท้ายของเราท้ายยังไม่รู้นะฮะอันนี้เป็น น้องหมา มันชื่ออะไรวะคือผมก็จำชื่อไม่ได้นะ ลืมแล้วว่าไม่ได้ดูนานนะก็ ability มันพุ่งนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าเป็นกระโดดปะ ลองกดอีกรอบนะฮะน่าเป็นกระโดดปะ เอากระโดดนะครับผมเป็นการกระโดดแล้วก็แบบโดดลงมาอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นไง โคตรเท่นะครับผมโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับตอนเด็กนะครับจะมีประมาณนี้นะแต่ยังไม่หมดนะเว้ยทำเหมือนจะหมดแต่ยังไม่หมดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนาฬิกาเวอร์ชันอื่นกันไหม มันไม่ได้มีแค่ตอนเด็กนะฮะแต่ตอนโตก็มีนี่ไงโคตรเท่นะโอเคเอางี้เดี๋ยวผมเอาอะไรดีเอานี่ก่อนนะฮะเอานาฬิกาเวอร์ชัน Alien Force มาก่อนละกันนะมาโอเคผมจะทำการเปลี่ยนนาฬิกาแบบนี้ นี่เรียบร้อยนาฬิกาเปลี่ยนแล้วดูนี่นะผมชอบเวอร์ชันนี้มากยังไงดูนะ ปึ๊บ นี่เป็นไงเป็นการขึ้นโฮโลแกรมมาแบบนี้เลยครับผมนะโคตรเท่อะแต่ว่าตอนนี้เอเลี่ยนจะเป็นตัวเดิมๆอยู่นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เพิ่ม DNA เข้าไปนะครับโดยพวก DNA เนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับว่าเพิ่มเอเลี่ยนเข้าไปในนาฬิกาเว้ยซึ่งเราก็จะต้องออกตามหานะครับผมเราเอเลี่ยนตัวต่างๆนะแล้วก็ฆ่ามันมาเพื่อให้ได้ DNA นะแต่ว่าด้วยความขี้เกียจของเรานะครับผมจะทำการเพิ่ม DNA ในนี้ทั้งหมดนะครับผมโอเคเราสักครู่นะ
A few moments later.
โอเคผมแล้วก็เพิ่มเลยครับผมนี่เพิ่มเข้าไปนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะขอคัดมาที่สำคัญนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำการเพิ่มตัวอะไรไปบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะมาดูที่มีตัวอะไรบ้างนี่ตัวแรกครับผมเจ็ตเรย์แปลงเลยตบปึ๊บ นี่อุ้ยเดี๋ยวมันตัวใหญ่ที่คิดวะโอเคครับผมเจ็ตเรย์นะฮะก็ มันน่าจะร่อนได้ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะเอางี้อันนี้มีอะไรบ้างนะอันนี้มี เป็นการกลางอู้เป็นการยิงอย่างนี้ได้เหรอ อ้าว วาร์ปทะลุมิติเฉยเลย เดี๋ยว โอเคมันเหมือนจะไม่ดีนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะโชคดีที่เรายังไอ้นี่บิน <laughs> โชคดีที่เราแบบว่ายังมีเรายังเรียกปู่แบ็กมาได้อยู่นะโอเคแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ นั่นเป็นการกันใช่ไหม นั่นเป็นการกันนะฮะแล้วก็น่าจะบินได้อะจริงๆผมว่ามันน่าจะบินได้แต่พอดีผมมีในครีเอทีฟนะครับก็เลยไม่ได้เห็นผลอะไรมากนะฮะโอเคไปต่อดีกว่าต่อมานะครับผมตัวมาอันนี้ไปแล้วนะฮะอันนี้ไปแล้ว ต่อมาผมนี่เอ็กโคเอ็กโค ปุ๊บ นี่เอา ใหม่นะคนเราบางทีมันก็ผิดพลาดกันได้แบบเลื่อนเร็วไปไงนะโอเคผมนี่เอ็กโคเอ็กโคนะมาจะได้มันไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะผมต้องกดเองใช่ไหม โอเคอันนี้อาจจะไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรมากนะฮะ แล้วก็มีแยกร่างแยกร่างได้ว้าวเดินได้ไหมเดินได้เดินได้เดินได้นี่แยกร่างได้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นต่อยนะต่อยธรรมดานะครับไม่มีอะไรมากนะไอ้โคโคนะฮะ ไปกันต่อไปกันต่ออย่างรวดเร็วเลยนะฮะโอเคต่อมามีอะไรบ้าง ดูสิ ต่อมาผมนี่เจ้าตาเดียว โอเคขอแปลงผมนี่ ปุ๊บโอเคผมก็ มันคือมันตัวนี้มันจะมีพลังแบบว่าเป็นแบบ cosmic ใช่ไหมนี่เห็นป่ะมันเป็นซึ่งเราสามารถยิงได้นะมันมีลำแสงออกมานะฮะ อู้ เฮ้ยสวยว่ะ ผมว่ามันสวยมากเลยนะแบบยิงอย่างนั้นนะแล้วก็นี่เป็นการต่อยมันเป็นการแบบอันนี้ด้วยนะเป็นการยิงเนี่ยยิงหมัดออกมานะนี่จิ้วจิ้วจิ้ว ชอบเสียงมันเลยจิ้ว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 นะครับผมนี่ยังไงแล้วก็ระเบิดพลัง ไม่ใช่ตอนนี้อันนี้ยิงลำแสง ดูดิแต่ว่ามันมีแถบไอ้นี่อยู่นะฮะแถบ cosmic อยู่นะครับผมด้านซ้ายบนเห็นไหมถ้าเกิดว่าหมดก็น่าจะไม่เหลือนะครับน่าจะใช้ไม่ได้นะฮะน่าจะประมาณนี้นะครับผมโอเค มายัง ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวต่อมาผมนี่ Spider Monkey ตบสิ นี่ Spider Monkey นะครับผมเอ๊ะทำไมกลายเป็นเวอร์ชันไอ Omniverse ไปเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่า Spider Monkey นะครับผมก็น่าจะเป็นตามนั้นนะฮะตาม Spider Monkey นะอุ้ย อุ้ย โอ้มันยิงแล้วมันดึงเราไปด้วยเว้ยโอเคสวยอยู่นะครับแล้วก็มีหมัดนี่โอ้โห อันนี้คือเดี๋ยวนะอันนี้คือลิงจริงใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่โจโจ้ใช่ไหมโอล่าโอล่าล่านะฮะไม่บอกนี่ว่าโอล่านะฮะแหมต่อยซะรัวเลยนะพี่นะ ไปดูเจ๊แกนะแกนะแกนั่นแหละแกนั่นแหละนี่ต่อยโอล่าโอล่าโอ้โหไม่แหลกนะทำเป็นเล่นไป ตายอยู่นะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Spider Monkey นะครับโอเคหมดยังพี่ ประมาณนี้ฮูมังเกซอปังนั่ง นี่ฮูมังเกซอนะครับผมก็ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ขยายร่าง <laughs> ขยายได้แค่นี้ <laughs> ไม่เหมือนจะใหญ่นะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็โอเคพอเราได้อยู่นะฮะอันนี้มันมีการพุ่งชาร์จมีการพุ่งชาร์จนะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้มีการต่อยธรรมดา ประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไรมั้งมังกรโซก็ตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ต่อยตุ้มตามตุ้มตามเหมือนอุลตร้าแมนอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคหมดยังพี่ที่ผมเพิ่มมาเมื่อกี้น่าจะหมดแล้วนะฮะน่าจะหมดแล้วนะครับผมที่ผมเพิ่มมาเมื่อกี้นะแต่โอ้จริงๆมันมีหลายตัวเลยท่านผู้ชมเอาจริงผมว่าจะมีเกือบครบนะครับผมมันก็ไม่เชิงเกือบครบหรอกเพราะเอเลี่ยนเรื่องนี้มันก็เยอะนะแต่ว่าอุ้ยลืม Diamond Head ลืมไปได้อย่างไร นี่อุ้ยเท่ว่ะอันนี้ อุ้ย oh my god โอ้ Diamond Head นี่ไง diamond จริงนะโอ้เพชรว้าวรวยเลยนะเนี่ยผมแปลงเป็น Diamond Head ทีผมปั๊มเพชรให้ตัวเองเนี่ยโคตรรวยเลยนะโอเคอันนี้เป็นการต่อยธรรมดานะแล้วก็นี้เป็นการยิงยิงได้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับนาฬิกาอันนี้นะแล้วมีอีกนิดนึงนะครับผมอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมที่ไม่คิดว่าจะมีนะนั่นคือนาฬิกาแบบ Ultimate เว้ยภาค Ultimate Alien โคตรเท่นะครับผมมันอาจจะดูใหญ่ๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็เฟี้ยวนะทำไปเล่นไปนะสำหรับรายการเวอร์ชันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าจะต้องเพิ่ม DNA ให้มันเต็มก่อนนะครับผมเนี่ยคือแบบว่าเห็นไหมเห็นตรงสายตรงนี้ป่ะคือผมต้องเพิ่มให้มันเต็มก่อนนะครับผมถึงจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน Ultimate ได้นะโอ้โคตรเท่นะสมมุติถ้าเกิดว่าอันนี้เมื่อกี้ผมเสกมาลองดูนะถ้าสมมติว่าผมเอาไอ้เจ้า Spider Monkey มาเยอะล่ะSpider Monkey มาสักมันน่าจะต้อง5ตัวมั้ง2 3 3ตัวนี่ จะบอกนะว่า นี่ไงจริงด้วยนะครับผมโอ้โหโคตรเฟี้ยวนี่ผมชอบระบบเกมนี้มันผมชอบระบบมันก็ตรงนี้แหละดูดิ โคตรเฟี้ยวนะฮะโอเคเอางี้เดี๋ยวเอามาอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะนี่มา3ตัวแบบนี้1 2 3โอเค1 2 3อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาเริ่มจากมันก็ซอเลยล่างๆปึ๊บ นี่มันจะกลายเป็น Humungousaur ธรรมดาก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยกดใช่ไหม ปึ๊บนี่โคตรเท่ Ultimate Humungousaur นะผมก็ โอ้ว้าว ว้าว ว้าวทำไปเล่นไปโอ้เดี๋ยวเอามันดึงพื้นจริงไปเว้ยมันไม่ใช่หินแล้วนะประเด็นคือมันดึง diamond ผมไปด้วย เถอะเว้ยนะฮะโอเคโคตรเฟี้ยวอ่ะโอเคเดี๋ยวนะมีเมื่อกี้มันก็สอนแล้วอะไรอีก Spider Monkey อ่ะ Spider Monkey Spider Monkey นี่ตบสักทีนึง นี่มาแล้วผม Spider Monkey ฮึบ นี่อันนี้นะพ่นได้ใช่ไหมคิดถึงอ่ะไม่ได้แบบว่าเจอตัวละครแบบนี้มานานมากแล้วนะครับผม นี่อันนี้มีทุบนะมี combo ให้ดูแบบแอนิเมชันการเดินดิ สุดยอดจริงๆไป mod เนี่ย ชอบมากเลยนะถือว่าละเอียดละเอียดจัดๆอะบอกเลยละเอียดจัดๆนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นUltimate Swarm Fire ตุ๊บ ใช่ครับผมนี่อันนี้เป็น Swarm Fire ธรรมดาใช่ไหม นี่คือธรรมดา ธรรมดาก็เล่นเอาสักขนาดนี้เหรอโอเคแล้วก็กด ultimate ปึ๊บ นี่ ultimate Fire นะครับผมก็รู้สึกจะบินได้ใช่ไหมแล้วก็ไม่บอกนี่ไอรอนแมนเนี่ยท่าบินนี่เหมือนไอรอนแมนเลยนะโอเคแล้วก็ยิงไฟได้ฟับฟึบฟับฟับนี่ โคตรเฟี้ยวเอาจริงอุ้ยแล้วไปอยู่ในนั้นนะพี่ ไปอยู่ในนั้นอยู่ในนั้นโดนไปซะโอเคอู้เด็ด พังหมดแล้วเอ้าแมปพังหมดแล้วตอนนี้แล้วผมก็ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่มีอะไรมากแล้วมั้งมันน่าจะหมดแล้วนี่นะอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองเลยนะเวบิ๊กนะเดี๋ยวลองดิเวบิ๊กมันใหญ่แค่ไหนวะเอ๊กดแปลงร่าง มาดิ โอ้ ไม่แต่มุมกล้องเท่ไปมุมกล้องเท่นะแต่มันก็ไม่ดีใหญ่ขนาดนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะแต่ขอลองกด มันดูเหมือนใหญ่นะแต่ก็นั่นแหละนะมันเหมือนที่บอกเหมือนอุลตร้าแมนอะ อุลตร้าแมนนะครับผมก็โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิว add-on ในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะก็เอาจริงมันยังมีแบบ detail เล็กๆน้อยๆอีกเยอะนะครับผมอย่างเช่นอะไรวะแบบว่ามันมีเหมือนกับตัวร้ายนะครับผมพวกเนี่ยไอ้พวกนี้ได้เป็นชุดของตัวร้ายใช่ไหมแบบตัวร้ายมอนนู่นมอนนี่นะครับมันน่าจะมีอ่ะใช่ไหมเนี่ยคือมันมี monster ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมมีมันมีจรวดด้วยอ่ะดูดิโคตรเฟี้ยวจริงแล้วมันจะต่อไปไหนวะเดี๋ยวนะผมขอลองก่อนนะ ไม่จะรู้ว่ามันต่อจรวดแล้วมันจะไปไหนอ่ะผมจะบินไปเลยไหมเนี่ยไม่แน่นะอาจจะบินจริงว่ะอ่ะเอาไว้ช่างมันละกันนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะนี่อุ้ยมีบอกตรงนี้ด้วยว่ะ โคตรเฟี้ยวนะครับผมก็โอเคประมาณนี้นะครับผมจริงๆมันมีรายละเอียดอย่างที่บอกนะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาต่อกันแล้วกันนะครับวันนี้ประมาณที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถึงว่าใครเนี่ยที่ผมไปรีวิว mod ไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะเวอร์ซิขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมให้ไปด้วยนะครับที่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบายนี่แปลงร่างสักทีนึง น่ะ ดูน่าดูตลกดีฮะ